ขอโทษค่ะพอดีฉันกำลังหาของอยู่อะค่ะ
นี่แกเดินยังไงเนี่ย ดูจากท่าทางของแกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวกบ้านนอกสินะถึงเดินไม่ดูตาม้าตาเรือแบบเนี้ย
พูดจาดีๆสิคะนี่ฉันก็ขอโทษคุณแล้วทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ
ว่าไงลูก
แม่เงินที่ให้เตรียมไว้อะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
ดี เดี๋ยวเตรียมไว้นะแม่10,000อะตอนเย็นจะไปเอา
ได้จ้าลูกเออแล้ว
ป้าโอเป็นอะไรปะคะเห็นหน้าตาเครียดๆเชียว
เปล่าหรอกจ้า เออ คุณโป๋คะพอจะมีเงินให้ป้าแลกไหมคะ
ป้าจะแลกเท่าไหร่อะคะ
เออพอดีป้ามีเหรียญแล้วก็แบงค์ย่อยอะค่ะป้ามีประมาณ10,000ยังไงขอแลกแบงค์พันหน่อยได้ไหมคะ
แป๊บนะคะเดี๋ยวโปดูก่อน ผมมีพอดีเลยอะค่ะป้า
ถ้าอย่างนั้นป้าขอแลกได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ นี่ค่ะ
แล้วนี่คุณโป๋นับดูก่อนได้นะคะว่ามันครบหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะโปเชื่อใจค่ะป้า
ขอบคุณค่ะ
งั้นโปขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่รักจะซื้อรถให้เปิ้ลจริงๆเหรอคะเนี่ย
จริงสิจ๊ะโอไม่โกหกเปิ้ลหรอก
แต่ว่ารถในโชว์รูมนี้มันแพงๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เปิ้ลเปิ้ลอย่าลืมสิว่าโอเนี่ยเป็นผู้จัดการโชว์รูมนี้นะ
ที่รักน่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ ยแน่นอนอยู่แล้วเปิ้ลเป็นแฟนโอทั้งคนนี่ เฮ้ยเปิ้ลแป๊บนะโทรศัพท์มา
ค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะครับครับครับสวัสดีครับ เปิ้ล
ค่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลเดินดูรถในนี้ก่อนนะโอขอเข้าไปเคลียร์เอกสารแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวมานะ
ค่ะ อุ๊ย
ขอโทษค่ะ พอดีฉันกำลังหาของอยู่อะค่ะ
นี่แกเดินยังไงเนี่ย ดูจากท่าทางของแกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวกบ้านนอกสินะถึงเดินไม่ดูตาม้าตาเรือแบบเนี้ย
พูดจาดีๆสิคะ นี่ฉันก็ขอโทษคุณแล้ว ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ
ทำไมฉันจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของโชว์รูมที่นี่แกรู้ไหม
อะไรนะ เจ้าของที่นี่งั้นเหรอ
ก็แฟนฉันเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของที่นี่ และอีกหน่อยเนี่ย พอฉันได้แต่งงานกับเขาเนี่ย ฉันก็ต้องเป็นเจ้าของโชว์รูมที่นี่ รู้ไหมยายโง่
ฉันเข้าใจแล้ว
นี่แกยิ้มอะไรฮะ
ฉันไม่อยากจะมีปัญหากับคุณหรอกนะ ขอตัว
นี่แกยังไปไหนไม่ได้นะ เนี่ยโทษฐานที่แกทำรองเท้าฉันเลอะเนี่ยแกต้องเช็ดรองเท้าให้ฉันด้วย
อย่าหาเรื่องกันดีกว่าค่ะ ขอร้อง
ทำไมฉันจะหาเรื่องแกไม่ได้
หยุดนะ
แม่มาที่นี่ได้ไงอะ
นี่ลูกป้าโอเหรอคะ
ใช่ค่ะ เปิ้ลอย่ามีเรื่องดีกว่า ขอโทษคุณโป๋ด้วยนะคะเปิ้ลขอโทษคุณโป๋สิ
ทำไมต้องขอโทษมันด้วย แต่อีกอย่างหนึ่งนะฉันก็ไม่ใช่ลูกของป้าคนนี้ หลบไปเลยนะวันนี้ฉันจะขอตบสั่งสอนคนซะหน่อย
เฮ้ยอย่าเปิ้ลเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่รักคะอีบ้าเนี่ยสิคะเมื่อกี้มันทำลายเปิ้ลนะคะเจ็บไปหมดเลยอะค่ะที่รัก
มันปล่อยนะ
อะไร
นี่คุณเรียกใครอีบ้าฮะ
นี่ไง
พี่โป๋เป็นไรปะโอเคปะ
ไม่เป็นไรอะ
คุณรู้จักมันด้วยเหรอ
ก็อีบ้าที่คุณเรียกอ่ะเขาเป็นพี่สาวผมชื่อพี่โป๋ อีกอย่างนะเขาเป็นประธานบริษัทนี้ด้วย
เป็นพี่สาวแล้วก็เป็นประธานบริษัทด้วย แล้วแม่ทำไมไม่บอกมันเลยอะ
คุณอย่าไปโทษแม่ของคุณเลยดีกว่า หัดโทษตัวเองบ้าง ถึงขนาดนี้แล้วจำได้สักทีสินะว่าใครเป็นแม่ของเธอ เธอนี่มันแย่จริงๆเลยอะทำตัวหยิ่งยโส ลืมได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเอง โตจนป่านนี้แล้วไม่อายบ้างไง
คือดิฉัน
ไม่ต้องพูด ฉันไม่อยากเห็นเธอในโชว์รูมรถของฉันอีก ไสหัวออกไปได้ละ โอ จัดการเรื่องนี้ให้พี่ด้วยนะ
ครับพี่
โอ้ เปิ้ลขอโทษนะคือเปิ้ลไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เปิ้ล พอเหอะ อดทนไม่ไหวนะเว้ย กับนิสัยอารมณ์ร้อนขาดสติแบบนี้ของเปิ้ลน่ะ เปิ้ล เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะโอ
เปิ้ล ถ้าเปิ้ลยังไม่แก้นิสัยแบบนี้นะอารมณ์ร้อนขาดสติอ่ะเดี๋ยวหวังว่าใครจะคบเปิ้ลได้อะรู้ป่ะ
โอ้
แม่บอกแล้วไง ไปกลับบ้าน
ไม่เอาว่ะยังไม่ได้รถเลยอ่ะ
บ้าน โอ้เปิ้ลมันไม่ได้หรอกลูกคุณโป๋ก็ไปแล้วมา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 
ไม่เอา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 อ่ะ
ไปไปไปกลับ บ้านกลับบ้านเร็วไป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 
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
บางรักชาแนล